ครับ มาปั่นจักรยานด้วยกันครับเย็นนี้ ปั่นขึ้นเขากระโดง ครับ ไปกลับก็ประมาณยี่สิบสองกิโล ครับ จะผ่านวัด วัดเขากระโดง นี่ครับสวยงาม ครับ มามาด้วยกันครับเพื่อนๆป้องกันโควิด ออกกำลังกายวันละเล็กถึงหน้าสนามบอลเลยครับ นี่หน้าสนามบอล ครับ เดี๋ยวลงจากเขากระโดงมาผมจะแวะ ไป ที่สนามแข่งรถ ครับนี่หน้าสนามบอล เงียบครับช่วงนี้ อันนี้ทางไปประโคนชัยครับ นี่ครับ แขวงการทางบุรีรัมย์ ข้างหน้านี้ก็ไปสุรินทร์ ขวามือก็จะไป ลำปลายมาศ นางรอง โคราชครับ ข้างหน้าครับเขากระโดงเขากระโดง แต่ต้องปีนบันไดเข้าไปอีกประมาณ เกือบสองร้อยขั้นครับสองร้อยขั้นได้ครับ ขึ้นบันได นาคราชเนี่ยครับ แล้วก็ ท่านเพื่อนๆมีรถมา ออกขวามือ ขับรถขึ้นไปได้เลยครับ จะเจอสะพานแขวน ครับ แล้วก็ พระพุทธรูป ภัทระ สวยงามมากครับ จะมีแผนที่ บอกครับ ครับสะพานแขวนแขวน นี่ห้องน้ำครับ ครับถึงเลยครับ หน้าองค์พระเลยครับ ท่านใดมาก็ ถ้าจะเอาไปบูชาได้นะครับ เหรียญ ของที่เขากระโดงนี่ครับ หลวงปู่เที่ยงก็มีครับ เกจิของเมืองบุรีรัมย์ ครับ มองไปนู่นเมืองบุรีรัมย์ครับนู่น ไปทางลงครับ ลงไปข้างล่างเมื่อกี้นี่ครับ ท่านใดที่มีแรงก็ ขอเชิญนะครับ นี่ครับ ไม่สูงเท่าไหร่ครับ ประมาณสองร้อยขั้นได้ครับ นักท่องเที่ยวเยอะวันนี้ ครับ ที่จอดรถ ห้องน้ำมีพร้อมสับหมด ขึ้นมาไม่ผิดหวังเลยครับ ขึ้นมาถึงเลยครับ นมลุงจำลองท้องฟ้านี่ สวยงามมากครับ เย็นๆพาลูกหลานมาเดินเล่นได้นะครับ หาเสือมา กิน ข้าวได้ครับ เขาไม่ว่า หญ้าเขียวๆนี่ปูเสือได้เลย กลางคืนจะสวยงามมาก ครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับมาครับ คลิปนี้สวัสดีครับ